สวัสดีครับ ก็ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทาง Art Stand ได้เชิญมาใน อี พี ของเดือนกันยายนนะครับ เป็นคนแรกในการเปิดเวทีกดดันมากนะครับ เพราะว่าผู้ที่จะเข้ามาพูดต่อไปเป็น มีคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ครับ อีกสองท่านเป็นครูนะครับของผม ผมก็อยู่ตรงกลางพอดี ก็จะกดดันนิดนึงขออนุญาตค่อยๆเริ่มนะครับ สิบห้า นาทีสั้นๆนะครับ จริงๆ อี พี นี้น่าจะพูดโดยตรงก็คงเป็นเรื่องของ วันศิลป์พีระศรีนะฮะ เพราะว่า สิบห้า กันยาก็เป็นวันสำคัญของ ของ ชาวศิลปากรนะครับ ถ้าสำหรับผมนะฮะ สำหรับผมเองผม ปีนี้ผมอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ พอฟังว่าเป็นคณบดีอายุน้อยที่สุดก็จะ ก็จะงงๆนิดนึง แต่ถ้าดูจากสีผมของผมก็จะบอกว่า สอง ปีที่ผ่านมาก็ทำให้ อายุและวัยวุฒิอาจจะเพิ่มขึ้นตามสีผมนะครับ แต่ถ้าถ้าเกิดนับจริงๆในศิลปากรเนี่ยผมถือเป็น เจเนเรชันที่สี่นะครับ เจเนเรชันที่สี่ของของถ้าเราเรียงลำดับจากอาจารย์ศิลป์นะฮะ งั้นผมไม่เคยไม่อยู่ไม่ทันแน่นอนนะครับ ท่านเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ผมเกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบสอง ปีหลังจากที่อาจารย์ศิลป์เสียไปแล้วนะฮะ ถ้าผมผมบอกว่าผมเป็นรุ่นที่สี่ เพราะว่า ถ้าศิษย์ที่เรียนกับอาจารย์ศิลป์ก็นับเป็นรุ่นที่หนึ่งใช่ไหมครับ ลูกศิษย์ที่เรียนกับลูกศิษย์นับเป็นรุ่นที่สอง ลูกศิษย์ที่เรียนกับลูกศิษย์ของลูกศิษย์อีกทีหนึ่งนับเป็นที่สามผมเนี่ยรุ่นที่สี่ครับ อาจารย์ที่ สอนผมเนี่ยคือก็ไม่ได้เจอท่านอาจารย์ศิลป์เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีรุ่นที่ห้ารุ่นที่หกนะครับ ตอนนี้ในศิลปากรก็สืบทอดต่อกันมา สำหรับผมแล้ว อาจารย์ศิลป์เป็นครูนะครับ แล้วถ้าพูดตรงๆเป็นครูของคุณพ่อ น่าจะน่าจะชัดที่สุด ผมเข้าไปสัมผัสที่ศิลปากรครั้งแรกๆเลยน่าจะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตอนที่คุณพ่อผมอาจารย์วิโชคมุกดามณีจบปริญญาโท ตอนนั้นผมยังใส่กางเกงสีแดง เป็นนักเรียนอนุบาลนะครับ ไปงานรับปริญญาคุณพ่อที่วังท่าพระยังมีรูปถ่ายติดรูปปั้นอาจารย์ศิลป์อยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือครูของคุณพ่อนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผมอายุ ห้า ปีนะครับ เติบโตขึ้นมาก็จะมาศิลปากรตลอดตามภาษาลูกของอาจารย์นะครับ มีช่วงหนึ่งคุณพ่อเคยให้ ให้ลองมาเรียนศิลปะกับพี่ติวนะฮะ ผมยังจำได้ผมอยู่มสามแล้วก็ มาเรียนผมรุ่นพี่ที่ติวผมเขาจำได้ว่าผมมาเรียนติวกับเขาก็จะมาหัดวาดดอกไม้เพื่อนรุ่นพี่คนอื่นเขาติวเขียนภาพคนใช่ไหมครับผมมาเขียนหุ่นนิ่งก็ลองดูว่าชอบไหม ไม่ก็ไม่ไม่อินนะฮะ ผมก็ไปเรียนสายวิทยาศาสตร์ เรื่องที่มักจะพูดบ่อยในเวลาโดนสัมภาษณ์เกี่ยวกับเส้นทางก่อนมาเรียนศิลปะ สำหรับผมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่น จากนักเรียนวิทยาศาสตร์เปลี่ยนตัวเองมาเรียนศิลปะ อันนี้อันนี้คือกิมมิคที่ใช้บ่อยมากนะครับ เพราะมันก็เป็นเช่นนั้นนะครับ ผมผมเรียนวิทยาศาสตร์อยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ ทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากด้วย ที่บ้านคุณแม่คุณพ่อจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ ได้พูดเรื่องนี้เท่าไหร่แล้วถ้าคุณแม่ก็จะวางแผนเราเราไป วินไปเรียน รัฐศาสตร์ไหมไปเรียนหมอไหมตอนรุ่นผมจะเป็นปีแรกๆที่จะต้องให้ คนที่อยากจะเรียนหมอเนี่ยไปฝึกงานในโรงพยาบาลก่อนผมก็ไปฝึกได้วันหนึ่งผมออกเลย เพราะพอเราไปแล้วเรารู้สึกว่า เราเรียนได้แต่เราไม่ชอบนะครับ ออกมาก็เคว้งคว้างเฟ้งฟางครับไม่รู้จะไปไหนต่อ ก็มีโอกาสไปเรียนแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะครับไปปีหนึ่งตอนผมอยู่ม ห้านะครับ ไปอยู่ต่างประเทศต้องต้องขอบคุณคุณครูสอนศิลปะในต่างประเทศนะครับ ว่าทำให้เรารู้สึกว่า ศิลปะไม่ใช่แค่วาดรูป เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกเออศิลปะไม่ใช่แค่วาดรูปมันคือการ ให้เราคิดถึงสิ่งที่ เราอยากจะให้มันเป็น เราอยากจะให้สังคมเป็นยังไงอยากจะให้สิ่งรอบตัวเราเป็นยังไงเราเราเราทำผ่านงานศิลปะ มันมากกว่าแค่หน้ากระดาษ แต่มันคือสิ่งที่เราอยากจะเห็นโลกใบนี้เป็นยังไง ฝึกสังเกตโลกใบนี้ฝึกฝันถึงโลกใบนี้อะไรเงี้ย คือผมรู้สึกถึง limit ของศิลปะที่มันไกล นี่คือในระดับมัธยมนะครับที่เขาสอน เฮ้ย และอาจจะอยู่ห่างจากเพื่อนอยู่ห่างจากครอบครัวมันก็มีความคิดด้วยตัวเองนะครับก็โทรศัพท์หาคุณพ่อบอกคุณพ่อผมผมคงเปลี่ยนมาเรียนศิลปะแล้วล่ะ กลับมาก็ สถาปัตย์ไหมนะครับ <laughs> ตามภาษาเด็กเรียนวิทย์ step แรก art ผสมวิทย์หน่อยไหมก็สถาปัตย์นะครับไปติวก็ทำได้นะครับ แต่ไม่ไม่ภาษาเขาต้องไงแบบมันไม่ถึงใจนะมันมันไหนๆมาแล้วเอาให้สุดเลยนะครับ เปลี่ยนก็เลยมาเรียน มาติวเข้าคณะจิตรกรรมนะครับ ผมเข้ามหาลัยคณะจิตรกรรมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับแล้วก็จบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จาก สองห้าห้าศูนย์ ผมจบปริญญาโทต่างประเทศปี สองห้าห้าสาม นะครับมาเป็นอาจารย์ปี สองห้าห้าสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมไปเรียนต่อปริญญาเอกกลับมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ มาเป็นรองคณบดีนะครับในสมัยที่ท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ญาณวิทย์เป็นคณบดีที่คณะจิตรกรรมแล้วก็ ผ่านรองคณบดี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็ มาเป็นคณบดีต่อจากท่านอาจารย์ญาณวิทย์นะปีนี้ก็ปีที่สองของการเป็นคณบดี สิ่งที่พูดวันนี้อันนี้เล่า background ส่วนตัวนะครับแต่สิ่งที่อยากจะพูดวันนี้จริงๆคือหัวข้อคือ ไม่อยากให้พรุ่งนี้สายเกินไป หัวจริงๆเป็นคำพูดที่ ล้อ มาจากวลีที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว คือต้องบอกตามตรงผมเองไม่รู้ว่า อาจารย์ศิลป์พูดคำนี้ออกมายังไงนะครับคือเราอ่านหนังสืออย่างเดียวเราก็รู้จักผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะได้ยินวลีของอาจารย์ศิลป์ผ่านคนอื่นมาผ่านหนังสือมาสำหรับผมเองก็ได้ยินอันนี้ผ่านรุ่นพี่ผ่านอาจารย์ว่าพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้วนะ แต่คำถามของผมคือแล้วสำหรับเรามันหมายความว่ายังไง ก็เลยเป็นโจทย์ที่อยากจะมาพูดวันนี้ คือสำหรับผมศิลปะคือความเสี่ยงครับ ศิลปะคือการเสี่ยง ตั้งแต่ผมยังเด็กๆมันคือการเสี่ยง ลองลองนึกนะครับจากเรียนวิทยาศาสตร์ เป็นหมอหมอนี่แน่นอนยังไงก็มีอาชีพแน่ๆเนาะยังไงก็เป็นสาขาที่มีอาชีพแน่ๆเงินน่าจะดีด้วย นะครับตอนผมบอกว่าผมมาเรียนศิลปะก็ ทราบว่าคุณแม่ก็เสียน้ำตานะครับเสียน้ำตาเป็นห่วงนะแต่คุณพ่อไม่ไม่ยิ้มนะฮะคุณพ่อก็บอกว่างั้นไปติว <laughs> งั้นไม่มีเวลาเลยมามาคิดว่าเราจะยังไงต่อแต่มันคือความเสี่ยงมันคือการเสี่ยงว่า เราจะไปได้ไหมกับเส้นทางสายศิลปะนะครับ ถ้ามีใครที่วิทยากรคนต่อไปน้องวันดาจะทราบดี คือการที่คุณพ่อคุณแม่ประสบความสำเร็จในสายอาชีพจริงๆทุกอาชีพนะครับไม่ได้หมายความว่าลูกจะประสบความสำเร็จตามคุณพ่อคุณแม่นะครับมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะฮะความกดดันก็มากกว่านะครับหลายๆอย่างก็จะเป็นโจทย์ที่ต้องท้าทายตัวเอง นั้นเสี่ยงหนึ่งละเสี่ยงต่อความกดดันของครอบครัวอีกเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคือ ท่านก็รู้วงการศิลปะประเทศไทย เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ยัง ไม่ดีเท่าจริงๆทั่วโลกมันก็ไม่ดีเท่านั้นนะฮะแต่ของไทยมัน ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ เราพร้อมไหมนั่นคือเสี่ยงที่หนึ่งผมมาเรียนที่คณะจิตรกรรมเสี่ยงมากเลยครับเพราะว่า เราเรียนสวนกุหลาบ เราอยู่ในระดับท็อประดับหนึ่งนะครับ เรียนได้สอบก็ได้เกรดดีนะครับ รู้ว่าต้องเรียนยังไง ทำยังไงให้ได้เกรดสี่เรารู้ว่าถ้าไปทางสายวิทย์เราน่าจะไปได้ดีแน่ๆนะครับ เข้ามาเรียนที่คณะจิตรกรรม วิชาพื้นฐานเลยครับ drawing นะครับ ผมไม่เคยได้ A เลยนะครับจนปีสองกว่าๆด้วยนะฮะไม่เคยเลยไม่เคยแตะไม่เคยแตะ B ด้วยตอนแรกๆ C บวกแบบ คือยุคผมไม่ใช่ยุคเกรดที่เขาเล่ากันว่าจะขึ้น A B ยากคือตอนนั้น A กันเยอะนะครับ เพื่อนเพื่อนที่เป็นอาจารย์ในปัจจุบันนะครับอย่างอาจารย์วราวุธอาจารย์ลำพูอะไรเงี้ยนะครับพี่ลำพูที่ไม่ได้อาจารย์ลำพูไม่ได้เป็นอาจารย์เป็นศิลปินเขากด A กันแบบเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆผมไม่เคยได้เลยครับ ผมรู้สึกเฟลนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ถ้าเจอลักษณะนี้ก็คงเฟลมันเราจะรอดไหมเนี่ย แล้วมันใช่ทางที่เราเลือกถูกไหมนะครับผมถามเรื่องนี้ตลอดเวลานะครับ มันเหมือนกับเราเลือกในสิ่งที่ชอบแต่เราอาจจะทำได้ไม่ดี มันก็ตั้งคำถามกับตัวเองเสี่ยงละนี่เสี่ยงที่สอง เรียนจบมาตอนที่ผ่านเรื่องวิชาพื้นฐานเข้าสู่วิชาสายปฏิบัติที่เป็นครีเอทีฟใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ไปได้ดี เราก็ ใครบอกว่าเขาจะแผ่วลงเคยได้ยินนะฮะ คนที่เรียนมาเรียนอาชีวะมาจะแผ่วเดี๋ยวเด็กสามัญจะวิ่งทันอะไรเงี้ยไม่จริงนะ <laughs> ผมไม่เจอแบบนั้นคนที่มาจากสายอาชีวะก็วิ่งเร็วเหลือเกินนะครับก็ไปผม แต่เราเรามีช่องทางในการเลือกว่าเอองั้นเราเสี่ยงดู เสี่ยงไม่ทำตามเขา เขาวาดผมก็ไปใช้วัสดุ เขาทำเขาส่งประกวดผมก็เสี่ยงไม่ส่งประกวดจริงๆมันเป็นช่องทางว่าถ้าเกิดเราเล่นเวทีเดียวกัน เราแพ้แน่นะครับก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงหาทางออกอื่น เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ผมลองพูดภาษาอังกฤษแล้วลองเอาภาษาอังกฤษเข้าไปเสี่ยงดู เส้นทางมันก็เดินของมันไปเรื่อยๆครับ เรียนจบต่างประเทศกลับมามาเป็นอาจารย์เสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง เด็กสายสามัญที่โอเคเราได้ผ่านการฝึกฝนมันก็ทำได้ระดับหนึ่งแต่เด็กนักศึกษาที่เข้ามา เขาก็เก่งแล้วอะ เราจะสอนเขาได้ไหม เป็นความเสี่ยงของอาจารย์ใหม่ผมมาเป็นอาจารย์ตอนอายุยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะฮะ เสี่ยงว่าเราจะเป็นอาจารย์ยังไง เราจะสามารถเป็นอาจารย์ได้ไหมในคณะจิตรกรรม มหาลัยศิลปากรผมก็มันก็เป็นความกดดัน มาเป็นผู้บริหารก็เสี่ยงอีกใช่ไหมครับว่า แล้วเราจะพาคณะเราไปได้รอดไหมนะครับ งั้นงั้นสำหรับผมตลอดชีวิตที่ผ่านมากับศิลปะคือความเสี่ยงนะครับ มาถึงปัจจุบันนะครับ คือ เมื่อมาเป็นเมื่อมาเป็นอาจารย์นะครับความเสี่ยงที่เราเจอคือ สำหรับคณะจิตรกรรม เราจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนี่คือคือความเสี่ยงที่อาจจะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวละแต่ทุกคนรอบข้างก็จะพูดคุยกันนะครับ พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้วนะครับมันหมายความว่าเราไม่ทำงานวันนี้พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว ของผมคือผมคิดว่า ถ้าเราไม่เสี่ยงวันนี้พรุ่งนี้อาจจะสายเสียแล้ว ที่ความเห็นของผมในปัจจุบันนะครับ ผมดูคลิปอยู่คลิปหนึ่งมันเป็นคลิปไวรัลทางอินเทอร์เน็ตนะครับพูดถึง อเมริกันมันเป็นคลิปที่คงคงเป็นนักแสดงนะครับเขาบอกว่าให้ให้วิทยากรนั่งสามคนให้ถามว่าช่วยบอกเหตุผลหน่อยว่าทำไมอเมริกาถึงประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ วิทยากรหนึ่งคนบอกไม่จริง แล้วก็ให้ให้เหตุผลว่า มันเป็นเพียงมายาคติมันเป็นเพียงสมมุติว่าอเมริกายังเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คำหนึ่งที่เขาจบคลิปตัวนั้นนะครับคือก่อนที่เราจะเจอปัญหาก่อนที่เราจะแก้ปัญหาได้เราอาจจะจำเป็นต้อง ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าปัญหาคืออะไรในคลิปเขาบอกว่าต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าอเมริกาไม่ใช่ประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกต่อไปแล้ว สำหรับผมผมคิดว่า คณะจิตรกรรมมหาลัยศิลปากรอาจจะไม่ใช่คณะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอีกต่อไปแล้ว เราต้องยอมรับนั้นให้ได้ก่อน เหตุผลที่ผมพูด ลักษณะนี้เพราะว่ามันอาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องเป็นที่หนึ่งอีกต่อไปแล้วก็ได้ ในทางศิลปะนะครับ การคิดว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งอาจจะเป็นกับดักสำหรับโลกปัจจุบันก็ได้ เราอาจจะต้อง ทบทวนเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับผมผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งอีกต่อไปนะครับเราอาจจะเป็นที่หนึ่งไม่ได้แล้ว เรานึกถึงอันนี้ครับ ตัวเลขนะครับ เมื่อปี สองสี่แปดหก มหาลัยศิลปากรก่อตั้งขึ้นด้วยคณะวิชาเดียวนะฮะจิตรกรรมและประติมากรรม ปัจจุบันมี สิบสี่ คณะในมหาลัยศิลปากรนะครับ คณะจิตรกรรมเป็นคณะวิชาที่ขนาดเล็กที่สุดอันดับสองของมหาลัยศิลปากรนะครับ นักศึกษาปัจจุบันในมหาลัยศิลปากรคือหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน คนนะครับลองเทียบดูนะครับและคณะจิตรกรรมมีนักศึกษาทั้งหมดนะครับแปดร้อยคน เราผลักดันให้จบการศึกษาประมาณปีละร้อยกว่าคนในประเทศไทยมีนักศึกษาทางด้านศิลปะจบทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนนะครับประมาณนี้ทุกปีนะครับ เขาไปทำงานอะไรครับจบห้าร้อยกว่าคนมันมัน supply ของเรามัน overload มากนะครับ demand มันไม่ถึงขั้นนั้น ผมเจอตัวเลขที่น่าตกใจว่า ลูกศิษย์ของผมออกไปบางคนได้เงินเดือน สามหมื่น ห้าหมื่น นะครับ แต่จำนวนมากไม่ถึงหมื่น พอเฉลี่ยแล้วมันเกิน average เกิน หมื่นห้าพัน แต่ถ้าดูตัวเลขจริงๆมันไม่ถึงเยอะมากนะครับแล้วเขาจะอยู่ยังไง วงการศิลปะเราไม่ได้ support ให้ทุกคนได้ไปขนาดนั้น ผมเชื่อว่าทุกคณะตอนนี้กำลังสู้กันว่าแล้วเราจะไปยังไงต่อนะครับ ยังไม่นับรวมดิจิตอล digital disruption เรื่องของความเสี่ยงเรื่องของ สิ่งแวดล้อมทุกอย่างนะครับ มันมันอาจจะถึงเวลาที่ต้องมองว่าแล้วเราจะไปยังไงต่อในอนาคตนะครับ ความเสี่ยงของคณะจิตรกรรมสำหรับผมนะครับ คือ เราไม่เก่งเท่าเมื่อก่อนอีกแล้วครับ ต้องยอมรับนะครับ ครูของผมเก่งกว่าผมนะครับ และครูของครูผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เด็กรุ่นใหม่ถามก็จะมีอีกแบบหนึ่งมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คำถามคือสังคมต้องการแบบไหน ถ้าหากว่าเราจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนยอมรับว่าเราเป็นได้ไม่ดีเท่าเมื่อก่อนแล้ว อยากให้มองใหม่ครับสำหรับบทบาทที่เป็นทั้งอาจารย์แล้วก็เป็นคณบดีด้วยคือ เรามีอะไรที่ดีกว่าเมื่อก่อนบ้าง เราอาจจะต้องสู้กับอนาคตด้วยสิ่งที่เรามีและดีกว่าเมื่อก่อนในปัจจุบันนะครับ ล่าสุดมีคนถามถ้าอาจารย์ศิลป์ มาอยู่ณวันนี้นะครับเราก็ถาม แล้วเนี่ยเจอความเสี่ยงเยอะแยะมากมายอาจารย์ศิลป์จะทำยังไงนะครับ ผมก็นั่งคิดผมไม่เคยเจออาจารย์ศิลป์นะครับไม่รู้ว่าท่านจะพูดยังไงแต่ผมเดาเอาเล่นๆนะครับท่านก็คงบอก แล้วเธอจะทำยังไงอะ แล้วเธอจะทำยังไง โลกใบนี้มันเติบโตขึ้นจน เราอาจจะ ต้องพิจารณาว่าแล้วเราจะอยู่กับอนาคตยังไง ผมเชื่อว่าคณะจิตรกรรมมีศักยภาพสูงมากในการที่จะลุยต่อไปถึงอนาคตนะครับ ในฐานะของคนสร้างสรรค์งานคนหนึ่งผมเชื่อว่าเรามีหลายอย่างที่สามารถจะ ตอบโต้กับปัจจุบันแล้วก็ไปสู่อนาคตที่ดีได้นะครับ เพียงต้องยอมรับก่อนว่า เรามีอะไรดีบ้าง และเราต้องเข้าใจสังคมว่าแล้วปัจจุบันเขายอมรับเรามากแค่ไหนนะครับ วันนี้คงไม่มีอะไรครับผมคงไม่ได้มีไม่ได้มีบทสรุปว่าเราจะไปต่อยังไง เราจะพรุ่งนี้จะไม่สายสำหรับเรายังไงผมผมเชื่อว่าทุกคนคงมี ช่องทางของตัวเอง แต่สำหรับผมนะครับผมเสี่ยงมาตลอดนะครับผมเสี่ยงกับศิลปะมาตลอด และผมเชื่อว่า ถ้าเราหวังอนาคตที่ดีนะครับ เราต้องเสี่ยงวันนี้ครับ เราอาจจะต้องเสี่ยงตั้งแต่วันนี้ว่า ศิลปะมันไม่เคยเป็นอะไรที่ชัดเจนใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องเสี่ยงทดลองอะไรบางอย่างที่ออกนอกกรอบตั้งแต่วันนี้ อาจจะต้องมองอะไรบางอย่างที่ ที่เราเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่นำพาเราไปสู่อนาคตได้นะครับ ก็ ไม่อยากให้พรุ่งนี้สายเกินไปนะครับ เราอาจจะต้องเริ่มเสี่ยงตั้งแต่วันนี้ แต่ท้ายที่สุดครับ จิตรกรรมก็คือคณะจิตรกรรมนะครับ มหาลัยศิลปากรก็คือมหาลัยศิลปากร เรามี รากฐานบางอย่างที่เราเป็นต้นทุนของเรานะครับ อย่ามองว่าต้นทุนนั้นเป็นความเสี่ยง ผมอยากให้มองว่าต้นทุนนั้นเป็นเครื่องมือที่เราจะสามารถนำไป สู้กับอนาคตได้นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับ Art Stand ครับ ขอบคุณมากครับ